บานแบ็คแฮม
บานบาดหามอีกแล้ว
<laughs> อนุบาลบาทฮัม
พี่เอกยังไง
ในบ้าน
ขอแต้มหน่อย
อ่าเราระบายแกแล้ว
เคลียร์เราระบายไม่ไม่อยากลงชั้นใต้ดินเลย
อืมใช่มาเห็น
ถี่ยิบ
ทำไมอ่ะ
มันมีเปิร์กซองใต้ดิน
มันมันมันมี perk เห็น
ก็ต้องมาซ่อมอยู่ดีอะ
ก็
พี่ท็อปอยู่ล่างเหรอ
เออ
ถ้า
เจอไหน มาซ่อมเครื่องกันหรือว่าจะเช็คจะรอ
เดี๋ยวพึ่ง มันมามันมา
น่าจะไม่ได้เอามาคนเนี้ย
ไปแล้ว
มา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  เฮ้ย
คำสาป
มันตามใครอยู่ปะ
ยัง
ใครถอนโทเทมไฟอ่ะ
ไม่
ยังยังยัง
มันอยู่กับไนท์กับพี่แอม แต่มันยังไม่เจอมันเดินเลยนะ
พี่ท็อป
ใกล้ว่ะ
โอ้โหมันไปบนหัวแล้ว
โอ้โหกำลังตรงมาเลยมุก
มันลงไปแล้วแน่นอน ลงชั้นใต้ดินแล้ว
ออกอีกทางออกอีกทาง
นี่
อ๋อมันขึ้นคำสาปเพราะว่ามันเห็นว่ามีคนอยู่ข้างล่างไง
ใช่ ส้ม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 
พี่แอมมาแล้ว
เอออยู่ขอบแมป
แม่พี่แอม
วิ่ง
ลอง
วิ่งอ่ะ
ไม่ได้วิ่งไม่ได้วิ่ง
ใครซ่อมอยู่วะ
โอ้โหจบเลย
ซ่อม
อ่ะมันเห็นอะไรใช่ไหม
เออ
เอาพี่วะเอาพี่อ่ะ
ตกใจอยู่ดีๆวิ่งลัดหลังมา
มันหาไม่เจอมันหลง
แล้วจังหวะแบบ skill check พอดีด้วยนะ
<laughs> ตีเป็นลั่นระเบิด
ตีวืดตีวืดตีวืด
อืม
ฆาตกรกาก นี่แหละเบิ่มของจริง
ฮ่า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 
มันไล่พี่แอมแล้วไหม
ปาวุดปาวุดปาวุดไล่อยู่ไล่อยู่ไล่อยู่
มันยังไล่อยู่ไหม
ไล่อยู่ไล่อยู่ เฮ้ย
เออพี่ท็อปใกล้ๆว่ะ
เสียมันใกล้อะวะ
อ้าวกูลากใส่แล้วเนี่ย
ใกล้มากนะ
มันมาแล้วมุก
พี่ท็อป
ว้ายปลาติดไอ้ควาย
I'm sorry
หนูก็ยังใจเด็ดเนาะ มันจะทืบเครื่องไม่ได้ <laughs> มันไม่เห็นไอ้มุกซ่อมอยู่ <laughs> มันแค้นแน่ <laughs> มันกระทืบเครื่องไม่ได้มุกมันซ่อมอยู่
ได้กูก็ได้ ไม่เอาไม่เอาไม่เอาปากูไม่ปากู
กูก็ว่าเอ๊ะทำไมมันยืนนิ่งตรงเครื่องวะ
ไม่โกรธนะ ไม่โกรธไม่โกรธกัน
คานไปตรงไม้ได้ไหม
ได้ได้กูมาแล้วเดี๋ยวยกอย่าง
โอ้โหไม่ทัน
กูมาซ่อมชั้นใต้ดิน
ไม่ไม่คิดว่าจะหนีมั้งแม่งเอ้ยเสียดายอะมันเก้าเก้าแล้วอะ หนูว่าคนเล่น Lullaby เพราะว่าไอ้นี่แน่เลยอะหาเอ้ยไม่ใช่ทำ quest
เออน่าจะยัง
ยังอยู่ตรงถนนอยู่เอ้ยพี่ท็อปมันเข้าไปหรือไหนวะหรือใครวะเนี่ย
พี่ออกมาละพี่ออกมาละ
ยัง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 
ในบ้านอะ เออเออเออมันกำลังเข้าไป มันเห็นแล้วน่ะ
อุ้ยมันกระทืบเครื่องตกใจหมด
ซ่อมเครื่องด้วยความรวดเร็ว
เดี๋ยว ยังอยู่ในบ้านนั้นอยู่
มีใครช่วยพกไหมเนี่ย
อยู่ไม่ไม่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันอยู่หน้าหนูมันอยู่หน้าหนูเดี๋ยวค่อยเดี๋ยวค่อยมา
เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยววิ่งอ้อมไป
มันวิ่งไปทางเครื่องเสร็จ เดี๋ยว เดี๋ยวเฝ้าว่ะ
มา มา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 เดี๋ยว
เปล่า
เฝ้าเฝ้าเฝ้าอยู่ตรงถนนอยู่ตรงถนนเฝ้าเฝ้า
มันมาเช็ค ให้ช่วยเลยไหม
ยังยังยังอยู่ยังอยู่ยังอยู่
เฮียเฟสสองเลยเนี่ย
ไปละไปละมาช่วยเลยมา
โอเค
มามามาเอ้ยเอ้ยอยู่ว่ะ
เทรดเทรดเทรด
เตรียมจะเทรดเหรอเอ้ยเอ้ยมันวิ่งไปทางไหนเดี๋ยวนะ
อืม
มันอยู่กับไหนไงพี่
แล้วหลุดแล้ววิ่งชิก
มาแล้วกลับมาแล้ว
ฉีกไปไหนอะนี่มันขอบแมปอะ
กูซ่อมใต้ดินก่อนแล้วกัน
เฮ้ยตามกูมาดิ เออเอาตามกูมาดิ ตามกูเออ
สามสิบเปอร์เซ็นต์พี่ท็อป
ตามหนูเหรอ
น่ะต้องอย่างนี้ต้องอย่างนี้
หนูอะแอบมาฮิว
โอเค
แอมอยู่ในบ้านเหรอ
ไม่ใช่ไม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 ่สตันมันนอกบ้าน
พี่แอมอย่าลากมาขอบแมปไอ้ตรงที่หนู
มัน
มันลงมาหากู
ซ่อมเสร็จ
เอ้ากูไม่ได้ลงไปในบ้านนะ ไอ้เหี้ย
ได้ยินเสียงอะดิ
มันลงมาหากูไอสัตว์หลอกกู
ไอ้เหี้ยกูวิ่งรอบวนรอบบ้าน
ต้องพังโทเทมไฟมันอะมันมี perk คำสาปอยู่ ใครลงข้างล่างมันเห็น
มันยังตามมึงป่ะเนี่ยท็อป
ใครซ่อมบ้างเนี่ย
ไม่ไม่ได้ซ่อม
ตามกูตามกูตามกูอยู่
กำลังหาเครื่องซ่อม
กูซ่อมด้านหลังมันเลยสัตว์ไม่สนใจกูดีนะ
โอเคไนท์เสร็จ
ได้ป่ะเข้าตู้ได้ป่ะ ไอ้หากไม่เจอ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
โอเค
เอามาหากูละมาหากูละมาหากูแทนละ
พี่แอมอยู่ตรงไหนอะ
อ่าอยู่ตรงถนน
ไอ้เหี้ย กูลงบ้านแล้วหากูไม่เจอ
เอาเฮ้ยมันกลับมันกลับมันกลับเอ้ยตามกูดิเอ้ยมึงอย่าดื้อดิสัตว์ <laughs> ตามกู ไอ้เหี้ยวิ่งหนีกูอยู่นั่นแหละมันลง
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ตรงนี้มีเครื่องปะวะเหลือแต่เครื่อง
ไปในบ้านมันลงไปในบ้าน
เออมันกระทืบเครื่องมันกระทืบเครื่องมันกระทืบเครื่องกูอยู่ในตู้อยู่
ตรงกลางแน่เลยอะ
ว่าโดน
อ๋อหนูเจอละไหนเครื่องบ้านเล็ก
ฮะไอ้เหี้ยมันเปิดตู้ไล่เปิดตู้ไอ้สัส
มาเล็กเหรอ
เติมขวานมันเติมขวาน
ในเนี่ยเนี่ยข้างๆบ้านที่ในซ่อมเมื่อกี้
เฮ้ยมันมันเปิดแล้วมันก็ขึ้นไปเว้ยไอ้เหี้ยไม่เจอตู้กู มันขึ้นไปแล้วนะ
มันมันมันทุบเครื่องมันทุบเครื่อง
หนูอยู่บ้านเล็กเด้อบ้านเหลี่ยมอะ
ซ่อมอยู่ปะ
ซ่อมอยู่
โอเค ท็อปหลบไป
เท่าไหร่ละ
มันใกล้กูอ่ะมันลงมาเช็คอีกอันเนี่ย
เดี๋ยว ไม่ไม่ไม่เมื่อกี้กูไปกูไปปั่นไฟหน้า
เท่าไหร่ละ
บ้านเหลี่ยมข้างๆบ้านที่ไหน
บ้านไงมันเลย
เท่าไหร่เท่าไหร่
ซ่อมเมื่อกี้ อ๋อเพิ่งซ่อมเพิ่งซ่อม
มาแล้วนะ
เอาเฮีย
กูไม่กล้าออกอ่ะเดี๋ยวอีกาขึ้น
อู้เอาเอาปลาติดไอ้สัตว์ไอ้ควาย
มันไล่มึงอยู่ใช่ไหมกูจะได้ขึ้น
ใช่มันกระทืบเครื่อง
มุกเป็นไงคะ
ได้เหรอมุก
ฮะเขาเห็นก้ามันทำบ่อยเขาเลยลองบ้าง
อืม
อ่าตามกูแล้วตามกูแล้ว
เออทำไมมันใกล้กูอะ
อ้าวเชี่ยเชี่ยท็อป
เขาก็เคยทำ
มันหนีไป
เอาชิด
ทำไมมันใกล้กูอะ
ไหนเดี๋ยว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 โอเคมา
อะไรก็ทำบ่อยนะ
<laughs>
มุก
ใครก็ได้มาฮิวพี่ดี
ไม่ได้ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่ท็อปแม่งอยู่ตรงข้ามหนูเลยอะ
มุก
มันเสียงไม่หายไปเลยอะเสียวสันหลังหมดละเสียวสันหลังไม่ทำงาน ไอ้เหี้ยเสียวสันหลังทำงานแล้ว ไม่รอดละ
กูวิ่งวนในบ้านกูวิ่งวนใน
ไม่รอดละ
ใครมีเอลิดีลีนบ้าง
บ้าน
มีมีมีพี่มี
ไม่มี
โอเคโอเค
ซ่อมไปเลยซ่อมไปเลย
โอเค ซ่อมให้เสร็จเลยนะ
เออ
เสร็จเลยเสร็จเลยเสร็จเลย
มัน
เสร็จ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 
ทำไมมันมันไล่กูไม่จนสักทีเว้ย ไอ้ห่า
มุกนู่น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 
ไปดิ
มันปลามันจะปลา
เปิดประตูรอเลยนะ
วิ่งวิ่งไปเปิดประตู
กูนั่งซุ่มอยู่ขอบบ้านเนี่ยไอ้เหี้ยมันไม่เห็นกู
ไอ้นี่มันตาบอด
เมื่อกี้ก็วิ่งวนรอบบ้าน
เนี่ยมันอยู่กับไหน
ซ่อมก่อน
ประตูอยู่ตรงไหนบ้างวะไม่ได้ดูเลย
อ่า
ประตูอยู่เอ่อวิ่งมาทางบ้านเล็กเอ่อตรงข้ามกับที่พี่ท็อปอยู่อะ
สวยแล้วสวยแล้ว
เก้าเก้า
โอเคโอเคกำลังวิ่งไป
เก้าเก้า
สวยแล้ว
มันไม่น่ามีโนวัน
พี่แอมว่าหนูเนียนไหม
อ๋อเห็นละ <laughs> โคตรเนียนอ่ะ เอ้ยไม่มีโนวัน
<laughs> อ๋อไหนอยู่ข้างๆชิบหายแล้วเปิดเลยไหมไหนมา
เปิดเลยนะ
เปิดเปิด
เออเปิดเลยเปิดเปิดเปิด
ไปเลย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 
แทงแทงแทง
ไปรับนายดิ
ว่าแต่ประตูอยู่ไหนวะ
นายอยู่ไหนวะ นายอยู่ไหนวะ
เข้าไปแล้วเข้าไปแล้วเข้าไปแล้ว
อ้าวอ้าวโอเคเข้าไปแล้ว
เอาเอา
ผมเข้าด้วยครับ <laughs> ผมเข้าด้วยครับ
พี่แอมมีฮิว
ขอฮิวเอาแต้มหน่อย
ยังจะยืนหิวอยู่ในแม่งวะ
เออไปแล้ว <laughs> ยืนเกา
อุตส่าห์พยาบาลมาเสียดาย add-on
หิวซะหน่อย
ฮิวแล้วหน่อย
มันบอกให้หนูค้นหาหีบนะเมื่อกี้ว่าจะลงไปข้างล่างผมไม่เอาแล้วไอ้เฮียอยู่ข้าง
มันก็ไล่แบบไล่แบบไม่ยอมไล่อะมันจะซ้ำตัวเดิมไง
ไอ้ห่า
กูก็พยายามไปล่อหน้าล่อตาซ่อมเครื่องต่อหน้ามั่งอะไรมั่ง
อ้าว อารมณ์เกมล้มเหลว
คันทุกเลย
หลุด
อู้ แรงห้าแล้ว
อ้าวหลุดเหรอ
หลุด
ไม่แรง
ป่าหลบภัย
กันหมดแล้ว
ด่านนี้เรา
เอ้าไม่ใช่
มัก
ต้องทำได้แน่นอน
ป่าเหล็กไพ่เหรอ
ควรหาหรือกูควรปล่อยไป
โอ้โห
เฮ้ยแค่โทเทมดีกว่าเอ้ยเชี่ยเอ้ย
เฮียเดิน
แคะ
ละ
จะเล่น
ทำไมซ่อม
ระบาย ละระบายอีกแล้ว
โอ้โห
หลบหลังต้นไม้ <laughs> แต่ละคนไหนมันสว่างไหมป้อนไหนที่ไหนอยู่อ่ะ
มันมาข้างหลังแล้วนะ
อืออืออือมันมาเช็คเครื่องอยู่
อ๋อมาเช็คแล้วมันไปละโอเค
ไปจุ่มเครื่องนี้เครื่องนี้ได้กี่คนอ่ะสามอ่ะ
Okay.
ช่วยไปก็ได้
รีบจับจองที่ปลอดภัยที่สุด
ถ้าเดินมาทางซ้ายมีอีกเครื่องหนึ่งนะ
ตรงนู้นก็ครึ่งหนึ่ง
เชี่ยนาย กับพี่ไฟพี่เกือบทำเครื่องระเบิด
มันเอาคำสาปมานะเนี่ย
ใช่
เดินออกขวานะเพราะมันเมื่อกี้เหมือนวนขวา
ต้อง แกะโทเทม
เอาเหอะพอ
ขวากูนะ
เดี๋ยวมันก็กลับมาหาเรานี่แหละ
มามาเช็คเครื่องเสร็จ
อยู่ตรงไหน
เสียวสันหลัง
ไหนอยู่ตรงไหน
<laughs> นายโดนแล้ว
อ่ะโอเค
พี่ท็อปวิ่งมาซ้าย
โอ้โห
เจ็บแม่สองที
โห ล้มไวจัง
เราอยู่ใกล้กันไปอ่ะ
นั่นดิ
เราต้องไปอีกฝั่งหนึ่งกันบ้างแล้วแหละ
ยังไม่เห็นกูเฉยอ๋อมันงงรอยเท้ากูเว้ย จะช่วยนายไม่ได้ไหมเนี่ย
พี่แอมไม่ช่วยไหม
ให้แอมช่วยดีกว่า
มันอยู่ตรงเครื่องเสร็จอ่ะ มันกลับมาละ มันอยู่ตรงสองคน
มันเห็นกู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 ช่วยนายเลย
ไปไปซ่อมต่อ
แต่ละคน
ช่วยนายเลย ช่วยนายเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะเสร็จแล้วจะเสร็จแล้ว
เอาเสร็จก่อน แล้วเราวิ่งไปฝั่งนู้นกันบ้างเหอะ
แป๊บนะนายแป๊บนะนาย
อย่าพึ่งนะใจเย็น
พี่ไปช่วยเอง
เหรอถ้าหนูช่วยหนูฮิวเร็วนะแต่พี่ท็อปไปก็ได้
เอ้ายังไม่ช่วยอีกเหรอ
อ่ามุกเลยมุกช่วยมุกช่วย
สวยละช่วยช้าจังอะ
ก็เมื่อกี้ซ่อมอยู่จะเสร็จอยู่แล้ว
แม่งเอ้ยตอนจุก
โอ้มันกลับมาวะช่วยไม่ได้
ตอนจุกไม่ช่วยอะ ยากแล้วทีนี้
กี้มันเก้าสิบเปอร์เซ็นต์แล้วอ่ะ
ตามหนูตามหนูไปเลย
มามาช่วยแล้วมาช่วยแล้วมาช่วยแล้วอ้าว
อ้าวหาย มุกแม่งวิ่งมาทางพี่
เออตาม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 
กูวิ่งหนีไปอีกทางกัน
เออ
สวยแล้วนายแม่ง stage สองแล้ว
ช่างเหอะ
รักษาก่อน
กูวิ่งมาอีกมุมเลย
รักษา
อ้าวมันหายหายกลับไปละกลับไปละหลุดละหลุดละ
เชี่ย
แยม
ใกล้ เดี๋ยวพี่ลากมันออกไปเอง โอเค มันเห็นพี่แล้ว
แอมมาทางกูแน่เลยเหี้ย กูว่าแล้ว
ไปฉายแก้ว
นั่นน่ะ
มึงช่วยไปจุกไกลๆกูได้ไหม
ไอ้เหี้ยเอ้ย ก็ตรงนี้มันเล่นได้กูก็เล่นตรงนี้ดิ
โอ้ยเหี้ยเครื่องระเบิดเลยสัตว์ ไปแล้วกูไม่อยู่แล้ว
เหี้ยแม่งเติมขวานเติมขวานกูไปละไอ้ไข่แคะไอ้เชี่ยเจอโดนเทมไฟ
กูไปแล้วไม่อยู่ก็ได้เหี้ย นางซ่อมไม่มีความสุขเลย ซ่อมไปเสียวสันหลังไป
เอ้ย หลุดว่ะ หลุดเฉยเลย
อ้าว
เออไอ้นี่มันตามไม่สุดมั้ง
แม่งเจอกูกวนตีนตรง <laughs> กำแพง
เทือกเครื่อง
ปาไม่โดนแค่โทเทมไฟอยู่นะ ดังระเบิด ดัง
โอ้ย
เฮ้ยเดี๋ยวมันเดินกลับไปนั่นไงมันเดินกลับไปโทเทมไฟจริงด้วย
เฮ้ย
หนูอยู่ตรงประตูออกมุมแมปอีกฝั่งหนึ่ง
มาเงียบๆ
เฮ้ยอยู่ใกล้หนูอ่ะ
หาไม่เจอหาไม่เจอไปแล้วไปแล้ว
มันหาหนูไม่เจอมันหาหนูไม่เจอมากระทืบเครื่องแล้วก็ไปละ อู้ไม่เจอเฮียแล้วแหวะ
โอ้ ไม่เจอ
พี่ท็อปตรงนี้มีกล่องพยาบาล
อย่างงั้นนี่กู
เปิดไว้
พี่มีพี่มี
เก่งตีนแล้วเนี่ยเฮีย จังงาเอาเอาปลาไม่โดนอีก
ไหน
มันปาไม่แม่น เอา
มันไม่มีที่หลบอ่ะตรงเนี้ย มันแม่งแล้วแม่งง้างค้างด้วยนะแม่งเอ้ยจริง
พี่ท็อปไปไหน
เออพี่ก็หาเครื่องอยู่
เครื่องก็อยู่นี่
เครื่องอยู่ฝั่งนี้หมดเลยเนี่ย
ซ้อมอยู่เครื่องหนึ่ง
สามเครื่องเนี่ยตรงเอ้ยตรงนี้สองเครื่องติดกัน
ริมริมมุมแมปอะ
เออ
ตั้งแต่เครื่องมือเครื่องนั้นกับเครื่องกูก็ครบแล้วนี่ เดี๋ยวมุกรอ
ใครยังไม่โดน
ยังอยู่นะ
ไปก่อนนะ
แขวนวะ
เออว่ะไปช่วยมุกก่อน
ยังอยู่ที่หนู
รอไปก่อน
ไม่เป็นไร
รอไปก่อน
ไม่เป็นไร
เครื่องไหนใกล้เสร็จยัง
มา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  ยังยังยัง
ห้าสิบ
ยังอยู่กับหนูอยู่เลย
ของกูได้
อะไร
เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์แล้ว
เดี๋ยวพอแอมเสร็จเดี๋ยวมันต้องวิ่งไปหาแอมพี่จะรอช่วย
เออ
แม่งยืนเฝ้างั้นเลยเหรอ
ก็ใช่ไง
ใกล้ละใกล้ละเก้าสิบ
เดินไปทางพี่แอม
เออมาละ
เออเจอแล้วน่ะ
ไอ้เชี่ยเอ้ยเสร็จ
มาพี่ท็อปมา
ไอ้เชี่ยไม่ทันโอ้โหแม่งเอ้ย
มุกเกาหลัง
แม่งเอ้ยตาม
ตามปะ
เดี๋ยววิ่งไปทางไปช่วยซ่อมเครื่องแอมต่อ
โอ้พี่แอมมาว่ะ
ลูกพี่แอมอยู่ไหนอะ
อยู่ทางนี้ตรงข้ามกับไหน
เดี๋ยวไปซ่อมเครื่องแอมต่อมุก
โอเค
เสียวสลัง
ไป
ไป
พี่แอมโดนแขวนไปยัง
มันไม่ได้กระทืบเครื่องใช่ไหม
ยัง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 
กระทืบหรือไม่กระทืบ
อ้าว ไหนเทรดอ่ะ
อ๋อมีเพจ
ซ่อมเครื่องเดิมซ่อมเครื่องเดิม
แป๊บแป๊บแป๊บเกา
อ่า
จุง
มึงก่อนไหมไม่ต้องอะไรซ่อมก่อน
ไม่ต้องซ่อมก็ซ่อมกูก็หายเจ็บแล้วเออ
ไหนมีอะดรีนาลีนเปล่าไม่มี
ไม่มี
ไม่มีอะไรวะน่ะ
อ๋อไหนมีอะดรีนาลีนนี่
อ๋อมีได้ไงอ่ะ
<laughs> ไม่มีอะไรวะนั่นน่ะ
หรือว่า
เปิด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 
แค่มีคนเดียวก็มีทั้งทีมเหรอ
อ๋อไหน
ไม่นะ
ไม่น่าใช่
มีไหนมี
เอาไหนม
นะ
ี
เออ
มันมาแล้ว
ไหนเอามา
ดูด้านขวาจอ
มันไล่ตามไหนอยู่เปล่า
อ้าวแสบตาไปสิแสบตาไปสิ
ไม่น่า
มันไปแล้วมันไปแล้ว
มามาไม่เป็นไรไม่เป็นไร
โอ้ยอยู่ตรงกู <laughs> แม่งมาเข้าหลังกูกูตกใจเลย
หนูรอส่อง
ประตูจะเปิดแล้วนะ
รอส่อง
ว้ายฟันเบ้า
เปิดประตูแล้ว
ฟันเบ้าอีกรอบ
ไปเลย เอ้ยเฮียวันโนวัน
โอ้โนวันคานคานคาน
โนวัน โอ้โนวัน
ดีมันฟันกูว่าวไอ้เหี้ย
แม่อุ้มแม่อุ้มแม่อุ้มแม่
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เดี๋ยวเดี๋ยว
ไม่เป็นไรออกได้ออกได้ออกได้พี่พี่มินพี่
อ๋อแอมมันมีดุดแอมมันมีดิ้น
ออกไปเลยออกไปเลยเดี๋ยวนี้ออก
คาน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 
ออกไปเลยเดี๋ยวนี้ห้ามโดนห้าม
คาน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 
คานอยู่
โดนฟัน ออกไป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 
เอาชิบหาย คานคานคานไหนคานไม่พี่แอมถ้าทุกคนหลุดอ่ะมันไอ้
แอมมันมีดิ้นหลุด เออถ้าคนออกมันจะเข้าเตะสองเลย ต้องต้องยืนคาคนนึง
สวยละ
พี่แอมพี่แอมโดดพี่แอมโดด
โดดแล้ว
โดดเลย ปล่อยทิ้งนั้นไปเลย
ไหนโดนนุ่ม ไอสัตว์แล้วทำไมตอน
ไอ้สัตว์ อ้าวอ้าวเอาดิ้นไหมล่ะดิ้นไหมล่ะ ดิ้นไหมล่ะ นี่ดิ้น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 
พี่แอมไปเลย ปล่อยไหนไปไหน
ดิ้น โอ
ปล่อยไหนยา
้
เดี๋ยวมันปาขวาน
ไอ้
ปาขวา
แองเอ
ปล่อยไหน้ไปเลยครับปล่อยไหนไป
ย แองเอ้ย
ตกลงโทเทมไฟโนวันเหรอ
ไม่น่าโดนกันตรงหน้าประตูเลยเมื่อกี้
ไอ้เหี้ยมันมีอยู่ข้างหลังกูกูหันไปจ้าเอ๋กำลังง้างขวานเหี้ย
โอ้ยไม่แสบตา แสบตา
ตกใจเลยกูหันไปกับงือขวานรอเลย
อู้เกือบไม่ได้อัพแรง